สวัสดีครับท่านผู้ชม ความร่วมมือระหว่างอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานที่ขจัดความขัดแย้งกันกว่า สามสิบห้า ปีออกไปนั้นครับ จากการเชื่อมรอยร้าวของสหรัฐอเมริกาในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยการเชื่อมเส้นทางขนส่งก๊าซและน้ำมันรวมถึงเส้นทางรถไฟและรถยนต์จากบากูผ่านนาคิชิวานสู่ตุรกีและยุโรป โดยหลีกเลี่ยงไม่ผ่านรัสเซียและอิหร่านแต่อย่างใด การลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพในกรุงวอชิงตันเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม ซึ่งตกลงให้กลุ่มทุนเอกชนของสหรัฐอเมริกาเข้าควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์บริเวณชายแดนอิหร่านกับอาร์เมเนีย เส้นทางที่ตัดผ่านตอนใต้ของอาร์เมเนียจะเชื่อมโยงอาเซอร์ไบจานกับดินแดนนาคิชิวาน ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องที่มีมาอย่างยาวนานจากบากู สหรัฐอเมริกาจะบริหารจัดทางเส้นทางนี้ภายใต้อำนาจอธิปไตยของอาร์เมเนียโดยการเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปี ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในภูมิภาค นักวิจารณ์ชาวอิหร่านบางคนอ้างว่าข้อตกลงนี้เปรียบเสมือนการกดขี่ทางภูมิรัฐศาสตร์ของอิหร่านในภูมิภาค ข้อตกลงนี้นั้นครับยังเป็นการตอกย้ำอิทธิพลของรัสเซียในภูมิภาคที่ลดน้อยลงไปอีก ขณะที่นายกรัฐมนตรีนิโคปาชินยานของอาร์เมเนียกำลังนำพาประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ของเขาไปทางตะวันตก และในที่สุดก็มุ่งสู่สหภาพยุโรป รัสเซียซึ่งยังคงมีฐานทัพอยู่ในอาร์เมเนียดูเหมือนจะไม่สามารถต้านทานการริเริ่มของทรัมป์ได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความหมกมุ่นอยู่ติดลมสงครามอยู่กับยูเครน ในแถลงการณ์เมื่อวันเสาร์กระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านกล่าวครับว่า การจัดตั้งเครือข่ายการสื่อสารคมนาคมจะช่วยสร้างความมั่นคงและการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่างๆในภูมิภาค เมื่อดำเนินการภายใต้กรอบผลประโยชน์ร่วมกันเคารพอำนาจอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศต่างๆในภูมิภาคและปราศจากการแทรกแซงจากต่างประเทศ อับบาส มูซาวี อดีตเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำกรุงบากูและรองโฆษกประธานาธิบดีกล่าวถึงการมีส่วนร่วมโดยตรงของทรัมป์ในประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างอาเซอร์ไบจานกับอาร์เมเนียว่าน่าสนใจ น่ารังเกียจและอันตราย แต่อิหร่านแทบจะทำไม่ได้เลยที่จะปิดกั้นข้อตกลงที่สหรัฐอเมริกาอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานมองว่าเป็นผลประโยชน์ร่วมกันครับก็ประมาณว่าอิหร่านและรัสเซียได้แต่อิจฉาอาเซอร์ไบจานและอาร์เมเนียครับที่กำลังจะเจริญรุ่งเรืองผ่านการขายน้ำมันไปยังยุโรปขณะที่อิหร่านและรัสเซียได้แต่มองตาปิบๆนอกจากนี้ครับชาติต่างๆในทะเลแคสเปียนก็เตรียมที่จะขายก๊าซและน้ำมันผ่านเส้นทางดังกล่าวนั่นก็คือเติร์กเมนิสถานและคาซัคสถานก็สนใจจะส่งออกก๊าซและน้ำมันผ่านเส้นทางดังกล่าวด้วย การเปิดพรมแดนเพิ่มเติมกับตุรกีจะรวมอาร์เมเนียเข้ากับโครงการระเบียงกลางหรือเส้นทางการค้าทางเศรษฐกิจระหว่างยุโรปและจีนที่เลี่ยงรัสเซียและอิหร่าน ผู้นำอาร์เมเนียมองเห็นผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากโครงการนี้สำหรับประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลของพวกเขามาอย่างช้านานทำเนียบขาวกล่าวครับว่าเส้นทางคมนาคมขนส่งใหม่นี้จะเปิดทางให้ทั้งสองประเทศเชื่อมต่อกันได้อย่างราบรื่นขณะเดียวกันก็เคารพอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและประชาชนชาวอาร์เมเนียเส้นทางนี้ประกอบด้วยถนนทางรถไฟท่อส่งก๊าซและน้ำมันและสายไฟเบอร์ออปติก การมีฐานการค้าในสหรัฐอเมริกาทำให้ทั้งสองฝ่ายมีแรงจูงใจน้อยลงที่จะใช้วิธีการทางการทหาร ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะยุติข้อพิพาทพรมแดนอื่นๆตามข้อตกลงวอชิงตันแต่ประธานาธิบดีอิลฮัมอาลีเยฟของอาเซอร์ไบจานได้เน้นย้ำในการแถลงข่าวว่า ข้อตกลงขั้นสุดท้ายกำหนดให้ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญของอาร์เมเนียเพื่อขจัดการอ้างสิทธิดินแดนที่ไม่มีมูลความจริงที่มีต่ออาเซอร์ไบจานโดยเสริมว่าการไม่ทำเช่นนั้นจะถูกมองว่าเป็นการไม่เคารพ โดยสหรัฐอเมริกาคาดว่าอาร์เมเนียจะจัดการลงประชามติเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่หากว่าอาร์เมเนียยังไม่ทำประชามติสำเร็จแต่ด้วยผลประโยชน์ของตุรกีและอาเซอร์ไบจานรวมถึงอาร์เมเนียพวกเขาก็ไม่สนใจที่จะใช้วิถีทางทางการทหารเข้าดำเนินการเพราะคนกลางคือสหรัฐอเมริกา โดยอาลีเยฟกล่าวว่าเราได้ลงนามข้อตกลงสันติภาพล่วงหน้าซึ่งมีการเจรจากันมาเป็นเวลานานแล้วและการที่ข้อตกลงนี้ได้รับการลงนามล่วงหน้าณเมืองหลวงของมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก ในสำนักงานอันดับหนึ่งของโลกและต่อหน้าประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาหมายความว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะมีฝ่ายไหนถอยกลับไม่ยอมรับข้อตกลงนี้ อีกทั้งเขายังเสนอให้ทรัมป์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพอีกด้วย เป็นอย่างไรครับสำหรับความหวานของตุรกีอาเซอร์ไบจานและอาร์เมเนียแน่นอนครับว่าจอร์เจียก็ให้ความสนใจกับการมีส่วนร่วมของเส้นทางขนส่งก๊าซดังกล่าวนี้เช่นกัน การขนส่งก๊าซนอกจากจะส่งไปทางเส้นทางบกแล้วครับยังมีการขนส่งผ่านท่อขนส่งก๊าซลอดผ่านทะเลดำไปยังยุโรปซึ่งก็ผ่านยูเครนซึ่งมีโครงข่ายท่อส่งก๊าซและน้ำมันเดิมไปยังยุโรปอย่างมากมาย อีกทั้งยูเครนยังอุดมไปด้วยทรัพยากรก๊าซและน้ำมันจำนวนมากเช่นกันซึ่งหลายชาติต่างก็สนใจเข้าไปลงทุนในยูเครนด้วยกันทั้งนั้นรวมถึงอาเซอร์ไบจานด้วยครับ โดยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม อินฮาม อาลีเยฟ ประธานาธิบดีอาเซอร์ไบจาน ได้ประณามการโจมตีทางอากาศของรัสเซียต่อโรงงานน้ำมันและก๊าซของอาเซอร์ไบจานในยูเครน นั่นก็คือโรงกลั่นโซกาของอาเซอร์ไบจานในภูมิภาคโอเดสซาของยูเครน นอกจากนี้ครับ ยังมีการโจมตีสถานีอัดก๊าซที่ขนส่งก๊าซจากอาเซอร์ไบจานไปยังยูเครน อาลีเยฟขู่ครับว่า นั่นคือเส้นทางส่งออกก๊าซและน้ำมันที่สำคัญของพวกเขา และหากรัสเซียยังโจมตีแหล่งรายได้ของพวกเขาอยู่ อาเซอร์ไบจานจะส่งอาวุธให้กับยูเครนเพื่อใช้ทำสงครามกับรัสเซีย ซึ่งคำขู่ดังกล่าว เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายครับ แก่เครมลินที่อาเซอร์ไบจานประเทศเล็กกระจ้อยล่อยบังอาจเสนอหน้ามาขู่พวกเขา โดยพลโทอันเดรกูลุนยอฟ รองผู้แทนสภาดูมาแห่งสหพันธรัฐรัสเซียได้ขู่อาเซอร์ไบจานครับว่า จะมีปฏิบัติการพิเศษทางทหารครั้งใหม่ในเทือกเขาคอเคซัสใต้ โดยใช้หน่วยปฏิบัติการพิเศษ Special Military Operation หรือ เอส บี โอ ในการปฏิบัติการโดยคำว่าปฏิบัติการพิเศษ เอส บี โอ นั้นครับ คำนี้รัสเซียมักใช้กับการรุกรานยูเครนตั้งแต่เริ่มต้น ดังนั้น การที่กูลุนยอฟเอามาใช้กับอาเซอร์ไบจาน นั่นก็หมายถึง จะมีการโจมตีอาเซอร์ไบจานในลักษณะเดียวกันกับยูเครน ด้านราซิม มูซาบิยอฟ รองผู้แทนรัฐสภาอาเซอร์ไบจาน ได้แสดงความคิดเห็นอย่างเฉียบขาดเกี่ยวกับคำกล่าวดังกล่าว กับสถานีโทรทัศน์ของบากู มูซาเบยอฟกล่าวว่า กองทัพอาเซอร์ไบจานมีจำนวนมากกว่ากองทัพรัสเซียที่ประจำการอยู่ในเทือกเขาคอเคซัสอย่างมาก และหากเกิดความขัดแย้งขึ้น กองพลยานเกราะของรัสเซียจะกลายเป็นเศษเหล็ก และย้ำว่ากองกำลังของอาเซอร์ไบจานไม่ได้มาเกณฑ์มาจากคนขี้คุก กองกำลังติดอาวุธของอาเซอร์ไบจานมีการฝึกฝนอาวุธที่ทันสมัย และมีประสบการณ์ในระดับสูง ซึ่งคำพูดดังกล่าวสะท้อนให้เห็นได้ครับ จากสงครามนากอร์โนคาราบัก ที่แม้ว่ารัสเซียจะมีกองพลยานเกราะจำนวนมาก แต่ก็ไม่กล้าสนับสนุนอาร์เมเนีย เนื่องจากอาเซอร์ไบจานอาศัยกองทัพโดรนเข้าละลายกองพลยานเกราะของอาร์เมเนียจนราบคาบ แม้ว่ารัสเซียจะใช้ระบบ electronic warfare เข้าก่อกวนแล้วก็ตาม นอกจากนี้ครับ ความขาดแคลนกำลังพลของรัสเซียจะสะท้อนจากการเกณฑ์นักโทษไปรบกับสงครามในยูเครน การที่รัสเซียส่งทหารจำนวนกว่า หนึ่งแสนนายไปยังอาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจานจึงไม่สะทกสะท้าน และด้วยความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาและตุรกี จึงไม่ทำให้บากูต้องคิดมากต่อคำขู่ของมอสโกแม้แต่น้อยครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ